อามังอัดอีโมสเตอร์ก็มาไอตัวนี้เทลเฮ้ยเทลเป็นไรอ่ะมาแลบกันไหม เอาละครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Almond b o n นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ะมนในวันนี้นะฮะมาเป็นอีกหนึ่งมดที่เกี่ยวข้องกับ Sonic EX นะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเจ้า t a i l s เพื่อนซี้ของ Sonic นะฮะนั่นก็คือ t a i l s Secret History หรือที่แปลว่าเรื่องราวความลับของเจ้า t a l s นะฮะอ่ <Good S 1> ะ,ะเป็นยังไง <S <S เดี๋ยวเราไปดูกันที่มดนี้นะฮะเฮ้ยทำหน้าเมนูได้เจ๋งดีมีใครบ้างเนี่ยทน,นั้นคือล็ c k m a n ป่ะไม่ใช่มั้งออะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพ เขาบอกว่า m y t a เท s p o w e r เ e นะฮะฮีโร่ผู้น่ารักเจ้าไซคิกหรือคู่หูของโซนิก The h e d g e Ho g นะฮะที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะซึ่งนิทานทั้งหมดนะฮะก็เหมือนเหรียญที่มี2ด้านคืนนี้นะครับปลายในไนฟังกิน Secret History เราจะมาไขาความลับเปิดเผยเรื่องราวที่แสนบิดเบี้ยวของความน่าลหลงไหลที่ไร้เดียงสาที่กลายเป็นเรื่องของความหมกมุ่นที่ส่งผลไปถึงความตาย แค่พูดแค่นี้พี่ยังขนลุกเลยเอ้ยเอาวะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูเทรลเลอร์จากทางผู้จัดทำกันก่อนนะครับมาโหเฮ้ยอมังอัดอีโมสเตอร์เข้ามาเฮ้ยตัวนี้ล็อกแมนเหรอเอ้ยเฮ้ยจัดไปเลยครับ โอ้มีสิทตัวละครเลยเหรอมีทั้งหมด7อาทิตย์เลยนะฮะแต่ว่ามีเพียงแค่วีคเดียวในเดโมนะครับเพลงสุดมันเมคนิกสุดเจ๋งในซีคริป p l e a s ร t r u s อันนี้เทรลเลอร์ก็จบลงแล้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเดโมของเขากันเลยครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ดูจนจบอย่าลืมให้กําลังใจพี่ผลด้วยการกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะฮะขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราต้องใช้เมาส์มานะฮะเหมือนแบบเป็นแว่นขยายนะกำลังสืบเรื่องาอนนอราว <laughs> อันนี้อะไรอังมาอัเดออันนี้อะไรอ่ะโปเกมอนตัวนั้นป่ะเออ เกี่ยวข้องกับคริปปี้พาสต้าทั้งหลายแน่เลยอันนี้ไม่รู้นะรูปอะไรแต่พี่รู้แต่ว่าอันนี้ล็อกแมนแน่ๆเลยมันเกี่ยวพ้องอะไรกับล็อกแมนหรอมันคือล็อกแมนป่ะหรือตัวไหนอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราขอแวะไปดูออปชันนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปที่เกมเพลย์แล้วก็กดดาวน์โหลให้เรียบร้อยก่อนออปชันก็มีแบ็กกราวด์สินเงินทั่วๆไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่สตอรี่โหมดกันเลยครับผมเฮ้ยแบ็กกราวด์สวยอะ่ะชอบ แลต้องไม่บอยเฟรนด์แบบมีแสงสีแดงด้วยนะเอาวะเราอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า best friend หรือเพื่อนสีเพื่อนยากนะฮะก็คือเจ้าเทลเหรอเฮ้ยนี่นคือการผสมรวมร่างของทุกตัวเข้ามาในตัวเทลหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะเราไปดูพร้อมๆกันไประดับฮฮดโอ้ห้าเพลงเลยะจัดไปดิครับมายาวๆเฮ้ยเทลเฮ้ยเทลเป็นไรอ่ะมาแลับกันไหม <laughs> เทลคลั่งฮะเบสม เวลานอนหรอเอเฮ้ยเป็นเวอร์ชั่นแบบแปลกใหม่นะไม่ค่อยเห็นแบบนี <t une> <t une şey ้นะฮะมาเทวพูดด้วยแกมันไม่ใช่โซนิคใช่ปะเบสเฟรนเพื่อนยากด้านหลังเขียนว่าดูอิ for him นนฮะทำเพื่อเขาเอาว่ะเออ เออบ้าคลั่งสุดๆเลยนะแบบแครซี่แจก <laughs> ด้านหลังมีโครงกระดูกไค่อยู่ด้วยคุณมผ้าน่ากลัวจังทำไมไม่ใช่โครงกระดูกเลยมันเป็นหุ่นยนต์เออไหมเจ๋งดีเนอะชอบคอนเซ็ปต์แบไขความลับปริศนาของเจ้าเทลเออ อย่างมันเอาอ่ะเย่ฉ yeah. ันคือเพื่อนสีของนายแปลเท่าที่ฟังได้เนะยเออ เพลงมันตรงนี้ลูกศรไม่ได้กดยากมากนะฮะมันดีเออม่ เออจัดไปดิครับพี่เพิ่งมีโอกาสสังเกตไอคอนไอคอนอย่างแฮ่เฮ้ยขำอ่ะเทลที่กะเทลสเก็ตโทรเอามามหน้าของเทลก็เสือลมแบบตามพล็อพเรื่องนะเอามาว่าทนไม่ไหวแล้วฉันจะไม่โทนอีกต่อไปแล้วนะโซนิค เออแต่ว่าตัวละครที่สวยมากๆนะฮะแล้วเห็นนิ้วที่ขยับมาใส่รายละเอียดได้เพอร์เฟกมากเลยนะเอา้าเพลงที่สองมา 2> 3, 2, 1, ชื่อเพลงว่าเล d f l a กนะฮะคือแบบเหมือนประมาณว่าทงแดงแล้วไงแบบไม่ไหวแล้วนะเออ จะแปลคำพูดเขาอีกทีนึงนะฮะแต่ว่าไม่กี่เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆเราตายเลยอ่ะแล้วพี่ก็ไปตายอีกสองสามรอบนะครับทำให้รู้ว่าเวลาที่หน้าจอสีแดงเนี่ยเราต้องกดสเปซบาร์นะฮะซึ่งเขาเหมือนจะยังไม่ได้ใส่คำเตือนเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครโหลดมดนี้เป็นเล่นอย่าลืมกดสเปซบาร์ตอนมันขึ้นสีแดงนะครับอ่ะโอเคอันนี้รู้กันนะฮะ เนี่ยกดสเปซปาปลาไม้ใส่เอ้ยเอาว่าเออโจมตีนม่ ดีนะฮะไห้ได้นี่กดสเปซมาจะข่าเมื่อมีการปาไม้สีแดงใส่เลอว เออไม่ตกลงเสียงเอ,เอจัดไป bay à, mày lại cho theo mày mày. ừ boyfriend mà liếc sẽ bị theo cặp hơn เฮ้ยอะไรอ่ะมีการพูดว่า best friend นว่นะเจ้าเพื่อนสีัวเร้อย่างหลอน daily obsession นะฮะมาวามหมกมุ่นอย่างถึงตายนะเอ้โหเสร็จแลหมกมุ่นจัดๆมากโอ้แจ็คโน้์เยอะเกิน ปลามาอีกอะโอ้โหนึกว่าไม่มีแล้วนะเกือบละเกือบตายปลาต้องตั้งสติดีๆนะฮะเห็นจอแดงๆเมื่อไหร่ต้องรีบกดกระเพาะปลานนะมาลูกสอนก็ต้องโดหืม อืไม่แก่ปาไปปาไปปาไป <c oughs> มาบ่อยเจอคราวนี้ไม่แก่จะเพลงมันดีนะฮะปาไปทีเออเพลงมันให้อารมณ์แบบ s u p e Trouble ดีนะ Ê. <tú> Don't bài bài boyfriend, no lua, lua. <cười> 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 Pa, bay Pa Pa, ba bay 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 เออยแมเอออย่างมันเลยเพลงนี้จะพลาดกบตอนที่มันแบบจอแดงกับฮิิบนี่แหละโอ้โหโหดไปไหนดู อุตส่าห์แถมปลาตอนจบอีกเนี่ยโหจริงจริง Dark Secret ความลับที่แสนมืดมนเฮ้ยมาเอ๋เพลงน,นี้ให้อารมณ์แบบ u n d e r t a l e นิดๆนะสำหรับพี่โหลูกสอนอย่างเร็วตาอื้แง่ โหดจริงๆลูกศรก็เร็วมากเลยนะฮะอันนี้ต้องตั้งสมาธิดีๆเลยนะดูโหดมากเอ้ยมาอั้ เอาไหมพี่ฆ่าบอยเฟนไปกินอโอ้หโหจริงจริงแ้่ เออเออเออเอ้ยหตื่นเต้นตอนสีแดงนี่แหละมา ปลาไปฮึมมันให้เราปลาไม่บ่อยมากดูดูดูฮึมเราชอบมาพร้อมแบบกดลูกศรด้วยเลยนะ จไปถ้าพูดถึงเรื่องตัวเพลงนี่มันมากนะแต่ยากจังเลย អ <laughs> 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 <babi> ឺមេអឺប៉ាបិទ แม่มีส่งท้ายอีกนะเฮ้ยอันนี้มอดนี้ทำดีนะฮะแล้วก็ยากมากๆเลยในเรื่องของการใส่มาให้เรากด Spacebar นะครับเฮ้ยเดี๋ยว Confrontation การเผชิญหน้านะฮะคราวนี้เราเล่นเป็นโซนิกนะครับเฮ้ยโอ้โหมอดนี้จดัดเป็มจริงโซนิกมาง้องเทลใช่ไหม บอกเทลฉันขอโทษกลับมาเป็นคู่หูที่ดีของฉันเธอเออโอ้โหสีโซนิกสีฟ้าฟ้าสีเดือนลูกศรท่าดีเลยนะลูกศรลงเออทำท่าทางเสือรมกันได้ดีนะฮะ ไปดีนะไม่ต้องกดสเปซาอีกอะเหนื่อยมากเลยกดสเปซมา<ป>เอไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นมันอะไรอะนักเข้าเหรอ วัดเด h อเออหลอนจังเออนั่นมันเตียงนอนนี่แน่ใช่ไหมอืมแม่กลัวแม่จัดไปแต่แบบดูไม่รู้เรื่องเลยนะ <c oughs> เลทเทะอะไรขนาดนั้น ฉันคือเพื่อนซีของแกนะเพื่อนซีเทลเทวเพื่อนซีของนายบ้าคลั่งสุดๆอ่ะบอกว่ารักโซนิกนะโอ้หูคือการคลั่งใช้โซนิกมากจนเกินไปอ่ะเห็นไหม อืมโหจริงๆลูก่อนอืมก็โหโหเจ๋งๆแต่มันดีเลยม่ เออกลับไปโอ้โหมีปิดไฟด้วยมาเลยเจ้าเทล เออเออปิดไฟแกอ,อืมทีเดียวสีจังหวะเลย หน่ยง่ายแฮมนะฮะก็ถือว่าเล่นจบครบ5เพลงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับสตอรี่โหมดของเขานะฮะหรือเรื่องราวของความาคลั่งไคล้จนบ้าคลั่งของเจ้าเทลนะครับมาเอาละครับผมสำหรับส่วนนี้เดี๋ยวเราไปดูในโหมดฟรีเพลงของเขากันนะฮะว่าเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวไปดูฉากตายแล้วก็อีสระเอกกันเอาแตหรับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายของเจ้าตัวโซนิกกันนะครับเพลงคอนฟรอนเทชั่นนะฮะดูฉากพลาดแล้วก็ตอนตายด้วยนะมานี่นะฮะตอนพลาด ตอนตายเป็นแบบเหรียญกระเด็นออกด้วยนะวงแหวนน่ะกระเด็นปิ้วแล้วก็เกมโอเวอร์นะฮะเอ่ยก็คอนเซปต์โซนิคนะครับผมกดเอนเตอร์ดูนะฮะโอ้เป็นอย่างนี้นะโอเคครับผมแล้วก็ฉากตายอีกแบบนึงนะฮะเราไปดูกันก็คือฉากตายของบอยเฟรนด์นะครับเอออันนี้ตอนบอยเฟรนด์พลาดนะฮะ เทลเขมีความาคลั่งไคล้ที่สูงในตัวโซนิกไงฮะเวลาเราตายหรือเราแพ้เนี่ยเขาก็จะพูดว่าไม่แกไม่ใช่โซนิกนะโซนิกเนี่ยไม่มีวันแพ้เอาอะ <c oughs> นี่มันแฟนคลับผู้คลั่งไคล้โซนิกเชดๆฉจากตายอีกแบบน,นึงนะฮะก็คือตอนที่เราไม่กดสเปซบาร์ตอนที่มันแดงๆนะครับนี่ครับ อันนี้คือตอนที่เราไม่กดตัวแดงๆนะฮะก็คือไม่กด Spacebar นะครับก็จะตายแบบนี้นะฮะมีการตายทั้งหมด3แบบด,ด้วยกันนะครับสำหรับหมดนี้แล้วก็ตรงส่วนนี้นะฮะทุกคนจําได้ป่าฮะระหว่างเพลงเนี่ยมันเปลี่ยนฉากมาเป็นฉากนักเ k าโดนฆ่าใช่ไหมอ่ะแล้วเราจําตอนที่เปิด Opening Scene ตอนแรกได้ป่ะฮะที่เทลเขากําลังบ้าคลั่งนะฮะจะเห็นว่าฉากหลังตอนที่เทลบ้าคลั่งเนี่ยมีภาพซ้อนเป็นแบบฉากเตียงฉากอะไรแบบนี้เลยนะ แสดงว่ามันเกิดจากความบ้าคลั่งของเท i l s เนี่ยทำการฆ่านักเล่นนะฮะ <_ C os al> เพื่อแย่งชิงตำแหน่งคนที่อยู่ข้างกายโซนิกอะไรประมาณนี้นะเอาแล้วครับผมสำหรับมด วีเอสกับเจ้าเทลในรูปแบบ Secret History ของเขาก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็เหมือนให้เราได้มาสัมผัสความคลั่งไคล้ของเจ้าเทลนะฮะที่เขาคลั่งไคล้ตัวโซนิกเอามากๆจนบ้าคลั่งนะครับซึ่งพี่เชื่อเลยนะฮะว่ามันน่าจะมีอัปเดตใหม่ๆออกมาในอนาคตนะฮะเนื่องจากว่าเรายังเห็นตัวละครอ,อีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ทําการออกมาในเวอร์ชั่นนี้นะครับรอดูเวอร์ชันต่อๆไปกันได้เลยนะฮะเพราะพี่มองว่าเจ้านี้ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ทําได้ดีมากๆนะครับเอาล่ะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำ ใครกดขอให้ลำาขอให้รวยเอสำหรับคลิปนี้พี่พลอมมอนบอลขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยงีงไงเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ